อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผม test เสียงก่อนนะครับ1 2 3 4สวัสดีครับทุกคนพบกับเกม Black survival นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับแนะนำตัวละครที่ราคา 7,000 ของเกม Black survival นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเอง โอเคครับก็คือจะเป็นตารางกราฟแบบนี้นะครับก็คือที่ผมทำมาให้แล้วทุกคนอาจจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับก็คือ ตัวละครพวกนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่ราคาไม่เกิน 7,000 นั่นเองครับตัวละครที่ราคาถูกแล้วก็สามารถเล่น ได้ง่ายอีกด้วย ตัวละครแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครฟรีที่ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับก็คือตัวละครฮยอนอู skill ตัวละครของฮยอนอูผมจัดว่าเป็นตัวละครที่ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากที่แต่ก่อนที่มันปรับมาให้มันเป็นมาร์ดีแล้วก็มี skill ที่เร่ง mastery ที่โอเค <coughs> ที่ใช้หมัดตรง ที่ใช้หมัดตะลุมบอลนะครับทำให้สร้างความเสียหาย 110 แล้วก็ได้รับ mastery เพิ่มขึ้นอีก 50% แต่จะไม่สามารถใช้กับศัตรูคนเดิมได้นะครับต้องใช้ศัตรูที่ คนอื่นก็คือห้ามใช้ซ้ำนั่นเอง แล้วก็ skill ติดตัวของฮยอนอูก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเมื่อตีปกตินะครับจะเพิ่มเลือดและเพิ่ม stamina ตาม max level ปัจจุบัน แล้วก็จะ cooldown 30 วิ ก็คือมัน cooldown 30 วิเสร็จปุ๊บเลือดคุณยังไม่เต็มคุณไปตีปุ๊บมันก็จะเลือดเต็มมันจะเหมือนตัวฮิวเลือดนะครับแบบว่าตัวฟื้นฟูเลือดเลยฟื้นฟูเลือดกับฟื้นฟู stamina ถึงเป็นตัวฟรีที่ดีเลยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ <coughs> ถ้าเวล18 อัตราการฟื้นฟูก็จะไม่เกิน 36 นั่นเองก็ฟื้นฟูเลือด 36 ฟื้นฟู stamina 36 นะครับเพราะว่ามันจะบวก 2 ตามเลเวลปัจจุบันนั่นเองนะครับ โอเค <coughs> ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าอายะอายะนะครับที่มีราคา 7,000 ใน patch หน้านั่นเองในจะอัปเดตอีก ของวันที่ 21 เดือนนี้นั่นเองนะครับ อายะนะครับมี skill อะไรทำไมมันถึงจัดว่า skill ดีและเล่นง่าย <coughs> skill อายะนะครับไม่มีอะไรมากครับแค่ยิง skill ปืนครับแล้วก็เมื่อเจอฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ให้กด skill double shot ใช้กระสุน2นัดยิงเข้าไปครับสร้างความเสียหาย damage โคตรแรงเลยนะครับบอกไว้ก่อนเลย <coughs> โจมตีปกติแล้วก็โจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งความเสียหายเท่ากับ 50% ของความเสียหายอาวุธ นั้นด้วย <coughs> ต้นเกมอายะถือว่าจัดเป็นตัวละครที่สุดจะ OP เพราะถ้า craft อาวุธ tier ฟ้าแล้วไปใส่ skill ตัวละครที่ไม่มีเกราะ damage นั้น ก็ไม่เกิน 70 เลยอะไม่ก็ 60 เลยอะครับโคตรเจ็บเลยนะบางทีก็อาจจะฆ่าเขาได้เลยถ้าเขาเริ่มไม่เต็มอะ ส่วน skill ที่2ถือว่าเป็น skill ที่โอเคเลยครับ <coughs> ก็คือ skill ทั้งสถานะแล้วก็เพิ่มเลือดด้วย <coughs> ก็คือถ้าหากเราโดน มันจะมี skill คือล้างสถานะผิดปกติแบบสุ่ม ก็คือถ้าหากเรามีสถานะพวกเลือดไหล หรือสถานะทำให้เราไม่ได้มาร์คของโชอิจิ หรือโดนสถานะตับแตกหรือลดเกราะของ <coughs> ทัศพล ถ้าเราใช้ skill นี้ปุ๊บมันจะล้างสถานะทันทีครับ แล้วก็จะฟื้นฟูเลือด ตามจำนวน stack นั่นเอง สูงสุด 5 ก็คือมันฟื้นฟูเลือด 5 มี 5 ก็คือสูงสุดคือ 25 ฟื้นฟูเลือด 25 damage นั่นเอง <coughs> โดย stack นี้ที่จะได้มาก็คือเราต้องโดนตีนั่นเองนะครับ ก็คือเราต้องโดนตีเราถึงจะได้ stack นี้มา ถือว่า skill ของอายะเป็นตัวที่โอเคเลย มีทั้ง damage แล้วก็มีทั้ง heal เลือดลบสถานะอีกด้วย โอเคครับ เรามาดูตัวละครต่อไปครับ <coughs> ตัวละครต่อไปที่เป็นตัวละครที่เล่นง่าย แล้วก็ตัวละครที่ skill ดี <coughs> ก็คือลีออน ถึงตัวละครเขาจะไม่ใช่ตัวละครที่ damage หลักนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับกึ่งแท้งแล้วก็ตัวฟาร์มไวมากที่สุดของเกมเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นมี skill นี้ครับ ก็คือ skill ติดตัวที่มีชื่อว่ารวบรวมด้วยความโลภสามารถทุก 30 วิสามารถพบ item 3 ชิ้น ทันที เมื่อ cooldown ครบ 30 วินั่นเอง เมื่อคุณเริ่ม wave แรกคือลงพื้นที่ปุ๊บเดินปุ๊บเรียบร้อยครับ คุณเจอ 3 ชิ้นเลย แล้วก็ cooldown 30 วิ ทุก 30 วิคุณเจอ 3 ชิ้น 3 ชิ้น 3 ชิ้น ถือว่าโอเคเลย และ skill ต่อไปนะครับ ก็ skill ที่ สุด damage แรงที่เรียกว่าตอร์ปิโดมนุษย์ ถ้าหากคุณอยู่ใกล้พวกชายฝั่งที่มีคำว่าน้ำไม่ว่าจะเป็น ท่าเรือ ชายหาด บึงปาคาร 4 จุดนี้นะครับ ถ้าหากคุณใช้ skill อะ damage แม่งจะแรงมากๆ <coughs> เพราะมันจะบวกตามเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไป2เท่า แล้วก็จะลด cooldown ครึ่งหนึ่งอีกด้วยจาก 80 เหลือ 40 โคตรแรงนะครับ ถ้าคุณใช้ในที่เป็นแหล่งน้ำใช้ได้ 4 ที่ แต่ว่า สามารถใช้ได้ทุกที่แหละครับ แต่ว่าถ้าใช้ 4 ที่เนี่ย damage 2เท่า แล้วก็ลด cooldown ครึ่งหนึ่ง ถือว่า skill โอเค เป็นตัวเริ่มต้นละครที่โอเค จัดว่า ผู้เล่นใหม่ควรจัดนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายด้วย ตัวละครต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเจนนี่ <coughs> เจนนี่ สามารถเล่น perk ได้ พวกปืนแล้วก็สายแทง เจนนี่มี skill ดีอะไร เรามาดูกันนะครับ skill ดีก็คือนี่ครับ สามารถตีฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ดูดเลือดมาได้นะครับ ก็คือ skill ดูดเลือด 10% ของตัวเองที่ทำ damage ที่ทำได้นั่นเอง <coughs> แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าเราจะต้องตีเขาก่อนหนึ่งที แล้วก็ถึงจะใช้ skill ได้นะครับ เราไม่สามารถใช้ skill ตัวอื่นได้นะครับ ก็คือเราต้องตีตัวละคร 2 ทีนั่นเอง ตีครั้งแรกตีปกติ ตีครั้งที่2คือกด skill แต่ถ้าตัวละครตัวอื่นมาเราไม่สามารถกด skill ได้นะครับ ส่วน skill 2หรือว่า skill ถือว่าจัดดีเลยครับ skill กันตาย <coughs> skill กันตายถือว่าเมื่อหากคุณตายปุ๊บคุณจะได้รับสถานะคำว่าแกล้งตาย แล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่เจอเรา3วิก็คือ1การเดินนั่นเอง ก็คือ เดินครั้งหนึ่งครับ ก็จะไม่เกินประมาณ2วิครึ่ง ประมาณนี้ หรือประมาณ2วินั่นเอง 1 2 คุณเจอ <coughs> ก็คือคุณจะไม่เจอเจนนี่ประมาณ1การเดินนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณใช้ skill ของคำว่าดูดเลือด ปุ๊บ ดูดเลือดก็จะเพิ่มแรงมากขึ้น <coughs> เพราะว่าฟื้นฟูพลังชีวิตและการพักผ่อนจะเพิ่มขึ้น 100% เมื่อคุณแกล้งตายปุ๊บแล้วก็ทำการตี ดูดเลือดปุ๊บเลือดมันก็โคตรจะเด้งเลยครับ เกือบเต็มเลยนะ แล้วก็ถ้าหากคุณฆ่าผู้เล่นได้ มันจะ reset cooldown reset cooldown แกล้งตายนะครับ ถือว่าโอเคเลย cooldown ของมันอะประมาณไม่เกิน 10 นาทีครึ่ง ประมาณ 10 นาทีเกือบ 11 นาที ถ้าหากคุณตายไปแล้ว แต่ถ้าหากคุณตายกลางเกมอะมันจะไม่มีทางที่มันจะรี cooldown ถึง 500 วิเลย ยกเว้นแต่ถ้าหากคุณไปฆ่าผู้เล่นได้ skill เนี่ยก็จะกลับมารี cooldown ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถือว่าโอเคนะครับ เพราะมันกันตาย แล้วก็ถ้าหาก combo กับไอตัวเนี้ย skill เนี่ย เลือดคุณจะเต็มเลย ตัวละครต่อไปนะครับ ก็คือโรซานะครับ โรซาโย <coughs> โอ้ยขอโทษนะครับ โรซาโยเป็นตัวละครที่ มาร์ดีบวก และ damage ถือว่าจัดโอเคอยู่ 53 damage 14 แล้วก็มี skill ที่มีติดตัวที่มีคำว่าคีแรงขึ้น 180% แต่คีนั้นก็มาวัดดวงกันว่าคีมันจะออกหรือเปล่า แต่เป็นตัวละครเดียวมั้งที่คีที่ออกเยอะที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเพิ่มจาก 150 ปกติ 150% เป็น 180% เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเล่นสายของเซตคีนั่นเอง รวมอีกทั้ง ถ้ามี skill ที่โอเคเลย ก็คือ skill ยิ่งเราเลือดน้อยเท่าไหร่ ยิ่งกด skill ปุ๊บ damage มันก็ยิ่งแรงมากขึ้น เพราะว่ามันบอกว่า อัตราการโจมตีติดคีจะเพิ่มเท่ากับครึ่งหนึ่งของพลังชีวิตที่หายไป ยิ่งเราเลือดน้อย ยิ่งโคตรแรง เป็นตัวที่ปิดเกมแรงมากนะครับ damage ของโรซา ยิ่งเลือดน้อยบางทีคุณอาจจะทำ damage ได้ถึง100 up เลย หรือ160เลยนะครับ ยิ่งให้มีคุณมีเซตของคีด้วย เป็นตัวละครที่เล่นง่าย เพราะว่าไล่ตีอย่างเดียวส่วนมากนะครับ พวกไอ้ 7,000 อ่ะ ก็พวก skill ไล่ตีครับ แล้วก็ทำ damage เท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย <coughs> ตัวละครต่อไปนะครับ ในราคา 7,000 ก็คือแมกนัส แมกนัส มันดียังไง แมกนัสเรื่อง status ถือว่าโอเค เรื่องค่าพลังตีต้นเกม อยู่ที่ 16 แล้วก็ถึงเกาะจะอยู่ที่ 14 แต่เลือดก็โอเคนะครับ อยู่ที่ 239 เลยทีเดียว <coughs> เป็นตัวถือว่าจัดว่าเป็นตัวทำ damage ที่โอเคเลย แล้วก็มี skill ที่เขาเรียกว่า1ต่อ17 1ต่อ17 นั้น เมื่อถ้าหากคุณไปอยู่ในพื้นที่ อยู่ในพื้นที่แล้วถ้ามีฝ่ายตรงข้ามอยู่ แล้วคุณกด skill นะครับ จะสร้างความเสียหายตาม max level แล้วถ้าหากมี2คนมากขึ้นไปอ่ะ คุณก็จะได้รับเกราะ ซึ่งเกราะคุณก็จะเพิ่มเกราะของแมนนันนี้บวก5 คือบวก5ถาวรเลย ถือว่าโอเคเลย ถ้ามี2คนมากขึ้นไป แล้วยิ่งอยู่เยอะมากขึ้นนะครับ damage ก็จะยิ่งแรงขึ้น แล้วก็จะยิ่งลด cooldown ของลงมากขึ้นเลยทีเดียว ถ้ามี2คนปุ๊บคุณก็ลด10 ถ้ามี3คนปุ๊บคุณก็ลด20 ประมาณนี้ ถือว่าแมกนัสเป็นตัวละครที่ไล่ตีไล่ตีแล้วมีคนลุมกัน แล้วก็ไปกด skill ทีเดียว บางทีก็อาจจะตายเลยนะครับ โคตรแรง <coughs> ต้นเกม damage แมกนัสถือว่าโอเคเลยนะ กด skill ทีเกือบ 50-60 เลย ตัวละครต่อไปนะครับก็คือคิวไซนะครับ คิวไซเป็นตัวละครที่เป็นผู้เล่น ถือว่าเป็นตัว basic ที่โอเค <coughs> มี mastery ที่ว่า สายดาบ เพราะว่ามี skill ตัวที่มีคำว่าอาหารฟื้นฟู stamina เพิ่มขึ้น 15% ถ้าหากข้าวอาหารแล้วไปตีแล้วเพิ่มเรื่อยๆ 15 15 โอเค <coughs> จากกินพวกยาบวกเลือดเพิ่มเลือด 35 ครับ จะกลายเป็น 42 แล้วบวกกับจี้ ถ้าบวกกับจี้เขียวอ่ะ damage เพิ่มเลือดอ่ะ บางทีเพิ่มเลือดอาจจะเยอะมากขึ้นนะครับ จี้อุปกรณ์จี้เขียวนะครับ ก็จะเป็น <coughs> นี่ครับ บวก 15 ก็บวก 25% ครับ บางทีคุณอาจจะกินอาจจะขึ้นไปถึง 48 ไม่ก็ 50 เลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเคย เจอคิวไซนะครับ บางทีเขาก็อาจจะนี่ครับ ทำ combo นี้เซตนี้ skill ตัวเพิ่ม 15 แล้วก็บวกกับไอ้จี้เครื่องประดับอีก บวกอีก 10 ก็เป็น 25 โคตรจะ แรงมากเลยนะ เวลากินอาหารแบบอาหาร tier ต่ำอ่ะ พวกเพิ่มเลือด 35 35 <coughs> แต่เรื่องที่มัน เป็นตัวที่แบบ ไม่ค่อย กึ่งเขาเรียกว่ากึ่ง damage นะครับ กึ่ง damage กึ่งลุกกึ่งรับอะ เรื่องด้วย damage ที่มันไม่จัดจ้านใน late game อะ damage สุดมันแค่ 52.8 แล้วก็ค่าเกราะก็ 51.4 เลยมันเอา skill มาแทนเรื่อง skill ผัดพริกครับ ผัดพริก skill คือเมื่อกดไล่นะครับ คุณจะต้องเสียเลือดประมาณ 16% แล้วก็จะเพิ่ม damage ตามค่าพลังชีวิตที่เสียไป ถือว่าโอเคนะ เพราะว่า damage ไม่โคตรแรงเลย <coughs> แล้วก็ damage ที่เราได้รับจะลดลง 20% อีกด้วย ถ้าคุณใช้ตอนที่มัน late game นะ damage โคตรตีโคตรแรงอะตีทีละ100อะ คล้ายๆเหมือนกับคุณเจอแจ็คกี้เลย โอเค ตัวละครต่อไปนะครับ อาจจะอยู่ในระดับ tier กลางหรือระดับดีนั่นเอง แต่ว่าผมขอจัดในระดับ tier กลางนะ เพราะว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ผมว่าอาจจะเล่นยากไปหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ <coughs> ก็จะมีตัวละครที่ราคา 7,000 ก็คือไฮโยจิน ไฮโยจิน เป็นตัวละครที่มีมา skill ของสายหมัดแล้วก็ของมาร์ธนูที่เป็นมาร์ดีนะครับ <coughs> เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในจัดคำว่าเป็นตัวละครที่แบบกึ่ง damage แต่ต้นเกมนั้น damage อาจจะ ต่ำตรงไปหน่อยนะครับ damage แค่ 12 เอง เพราะว่าอาจจะสู้คนอื่นไม่ค่อยได้ damage ต้นเกม แต่ไฮโยจินนั้นมี skill พวก skill ติดตัวที่ว่าถ้าตีครบสำคัญก็จะสะท้อน damage 20% แล้วถ้าหากมี skill คำว่า Omen จะสะท้อนกลับก็คือ 40% เลยทีเดียว <coughs> ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลยล่ะ ว่า ต้อง combo กับ skill นี่ครับไล่ Omen ไล่พื้นที่ก็คือเมื่อ skill กดปุ๊บจะทำการไล่1วิ แล้วจะทำการโจมตีฝ่ายศัตรูและติดสถานะ 20 วิ เราจะสร้างความเสียหายบวก10ตามจำนวน max level คูณ2แต่จะโดนพื้นที่โดยรอบนะครับ ก็คือตรงกลางครับ ก็คือ <coughs> สมมติคุณอยู่โรงเรียนปุ๊บคุณ แถบตรงเนี้ย ที่ผมวงไว้อะ จะโดนหมดนะครับก็คือโดนรอบๆเลย โดนตรงกลางด้วยนะครับ โดนเป็นจุดวงกลมเลยนะครับ skill ก็จะประมาณนี้ ถ้าหากคุณกดท่าเรือจะมีท่าเรือแล้วก็โรงงานสารกลางแล้วก็ต่อนะครับที่โดน <coughs> โอเค ตัวละครต่อไปนะครับ ก็คือตัวละครเคลลี่นะครับ เคลลี่ถือว่าจัดเป็นอยู่ในระดับมาร์เอสเลยนะ แต่ก่อน แต่ตอนนี้มันลด damage ลงทำให้แบบ มันก็มีคนเล่นเยอะ มันก็มีคนเล่นนะ แต่ <coughs> เรื่องด้วยที่มันลด damage ครึ่งต่อครึ่งเนี่ยจาก8ลดลงอ่ะ สร้างความเสียหายเหลือ5 มันก็ไม่ค่อยเจ็บอะไรมากนะ ถ้าหากเขาต้นเกมเขามียาฮิวอ่ะ <coughs> แต่เคลลี่นั้นสามารถเล่นได้ทุกสายนะครับ แล้วก็สุ่มมาร์ทด้วย <coughs> โดยที่เคลลี่นั้นจะมีอยู่4มาร์นะครับ ก็คือมีหมัด มีมีดมีดาบ แล้วก็มีธนู แล้วก็มีฟาดทุบ โดยที่มาร์เริ่มต้นนะครับ จะทำการแบบสุ่ม จะกลายเป็น มาร์ระดับ ดีบวกนั่นเอง <coughs> เคลลี่มันถือว่าเป็นตัวละครที่โอเค ตรงที่มี skill ฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้น 1.5 หน่วย แล้วก็ทำการปฐมพยาบาลเมื่อคุณติดสถานะพวกอกแตกขาหัก ไม่ก็แขนหัก ทำให้ฟื้นฟูเร็วขึ้น เป็นเวลาลดลง 10 วิเลยนะ ฟื้นฟูโคตรเร็วเลย ฟื้นฟูไม่เกิน 5 มั้ง ปุ๊บเรียบร้อยเสร็จแล้ว สุดยอด ถือว่าเคลลี่เป็นตัวปฐมพยาบาลที่โอเคเลยล่ะ เมื่อคุณติดสถานะ <coughs> แต่ skill ที่มันโดน nerf อะครับ มันอาจแรงเลยนะ อาจจะแรงเลยนะครับ จากปกติที่ได้รับ damage 5 เมื่อคุณโจมตีปกติทำให้ติดสถานะเลือดไหลอะฝ่ายตรงข้ามเดิน คือค้นหา หรือไล่ หรือโดนตีอะทำการรีใหม่ได้เลย <coughs> ยิ่งเดินคุณก็เลือดลด ยิ่ง ย้ายพื้นที่คุณก็เลือดลดอีก แล้วถ้าคุณโดนตี มันก็รีใหม่ เริ่มนับหนึ่งใหม่ <coughs> หรือว่าเป็นตัวละครที่จับว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าดี แต่ว่ามันโดน nerf damage ลง ก็ถือว่าอาจจะดีระดับในปานกลางนะครับ สำหรับผมคิดนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็สามารถเล่นได้นะครับผม แต่ว่าเรื่องก็วัดดวงกับสุ่มไม่ลงมาอยู่ดีครับ เพราะว่ามาร์มันมีหมัด แล้วก็มีมีดธนู แล้วก็ฟาดทุบ สี่มาร์นี้ที่จะได้มาดีบวก ส่วนพวกไอมัตเตอรี่ <coughs> ถือว่าโอเคนะ เรื่องเลือดอ่ะ 255 ถือว่าเยอะเลยนะ ผมว่าเยอะเลยนะ เลือดมันอ่ะ เรื่องของเคลลี่ถือว่าเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าต้นเกมถือว่าอาจจะบางไปหน่อย เพราะว่า มัน 12อะครับ damage 12 แล้วก็ก่อ 10อะ <coughs> ก็ต้องวัดดวงกันดูครับ ตัวละครต่อไปนะครับ ตัวละครที่เป็นของสายขว้าง ในราคา 7,000 ก็คือซาอี ซาอีมันดียังไง เรื่อง skill มาเรื่องซาอีนั้น หนึ่งเลยครับ เกาะมันต้นเกมโอเค เกาะมันต้นเกมอ่ะดีนะครับ 18 เลย damage มัน 12 เป็นตัวที่ <coughs> สายลับที่มี skill ติดตัวที่จะแรง <coughs> เพราะว่า skill ของซาอี นี่ครับ skill ติดตัวโจมตีปกติแล้วสร้างความเสียหาย damage เพิ่มเติม ถ้าหาก <coughs> สร้างความเสียหาย damage เพิ่มเติมตามจำนวนของศัตรูที่ฆ่าผู้เล่น หรือศัตรูที่ฆ่าจำนวนสัตว์ป่า แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่า skill มันจะแรงก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามมันฆ่าผู้เล่นกับฆ่าสัตว์ป่าเยอะมันจะโคตรแรงเลยนะ แต่มันจำกัด damage แค่ไม่เกิน 15 หน่วยครับ 15 damage สุดแค่ 15 damage ละ ถ้าหากฝ่ายตรงข้ามอ่ะไม่ได้ฆ่าพวกคนอ่ะ แต่ฆ่าสัตว์อ่ะ สมมุติเขาฆ่าสัตว์ไป 9 อ่ะ ก็คือบวกอีก 9 damage ประมาณนี้ของคอมมอนซาฮี <coughs> ส่วน skill ดวงตาถือว่าโอเคนะ เมื่อเปิดใช้งานปุ๊บคุณจะเห็น map ที่ เป็นฝ่ายตรงข้ามที่ตายก็คือเห็นศพนั่นเองครับ เมื่อคุณเดินไปคุณมีโอกาสเจอ 100% เลย cooldown 60 วิ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นตัวละครที่เจอศพ ง่าย มี skill หาศพที่โอเคเลยนะครับ แต่ถึง skill ติดตัวมันจะ บอกว่าเป็นตัวละครที่ ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าคนเล่นเป็นถือว่าโอเคเลยนะครับ จัดว่าโอเคสุดๆเลย เพราะมันเป็นตัวที่เริ่มต้นด้วยเกราะโอเค แล้วก็ status ก็ไม่น่าเกลียด เลือดก็ประมาณโอเคอยู่ 243 ส่วนตัวละครต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่ผู้เล่นอาจจะเล่นยากนะสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะคลิปนี้ก็ มีคน request มาว่าให้ลองทำ request แนะนำตัวละคร 7,000 สำหรับผู้เล่นใหม่ดู ก็คือตัวละครที่ผู้เล่นใหม่อาจจะเล่นยากไปสักหน่อยก็คือเป็นมีพวกนาดีแล้วก็วิลเลียมแล้วก็ JP นาดีสำหรับผู้เล่นใหม่ทำไมมันถึงว่าเล่นยาก เพราะว่า นาดีนะครับ <coughs> ขอโทษ โอเค นาดีเรื่อง status เข้าใจครับว่า damage มันอะโอเค 16 ไม่น่าเกลียดเลย แล้วก่อมันคือ 12 แต่เวลสุดของมันนาดีเว้ยมันคือ 43.2 มา 40 เป็นตัวที่น้อยนะ ถ้าหาก late game ถ้าหากมันไม่ได้ฟาร์มสัตว์ป่า เป็นตัวที่มันต้องฟาร์มสัตว์ป่านะครับ บอกไว้ก่อน ถ้ามันไม่ฟาร์มสัตว์ป่า damage มันจะต่ำตมเตี้ยดินมากเลย เพราะ damage มันสุดแค่นี้ 43.2 กับ 40.9 เพราะว่า นาดีอ่ะ เวลาหาสัตว์ป่า ถ้าหากคุณหาสัตว์ป่าไม่ได้เว้ย คุณจำเป็นจะต้องหานี่ ก็คือคุณจำเป็นต้องกด skill ติดตัวของนาดีคือ skill นักล่า จะต้องเสีย stamina 20 หน่วย เพื่อหาสัตว์ป่า ก็คือมีโอกาสหาสัตว์ป่าแน่นอนเว้ย 1 ตัว แล้วก็ถ้าคุณฆ่าสัตว์ป่าได้ คุณจะได้รับ stack บวก1 damage แต่ ถ้าคุณใช้ skill เนี่ย skill โบนัส damage มันจะไม่ทำงาน อันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะ แล้วก็กลายเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ข้อดีของมันคือมันจะเป็น stack บวก stack damage ไป เมื่อคุณฆ่าสัตว์ป่าได้ สมมติคุณฆ่าไป 10 คุณก็บวก 10 บวก 10 damage เลยทีเดียว <coughs> แต่ ถ้าคุณกด skill ของ skill เนี่ยเข้าไปอะ ภายใน 15 วิที่มัน cooldown อยู่อะ skill ที่เพิ่ม damage ของเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับ มันจะรอจนกว่า cooldown ของ skill เนี่ยบูอาย จะ cooldown เสร็จ ส่วน skill 2อ่ะ คือ skill สร้าง damage ตามจำนวน stack ของสัตว์ป่า ตามเปอร์เซ็นต์อ่ะ แรงนะผมว่าแรง ผมว่าแรงอ่ะ ถ้ามี10ตัวแล้วโดนทีดึงอ่ะโอ้ โคตรเจ็บอ่ะ <coughs> 100กว่านะผมว่าโดน100กว่าเลย แต่ว่าแค่ว่าคุณต้องคำนวณเรื่องการหาสัตว์ป่าให้ดีแล้วก็ ใช้ stamina ให้ดีด้วยถ้าหากคุณไม่รู้จุดเรื่องสัตว์ป่าผมมีคลิปทำให้ไว้แล้ว <laughs> ก็เรื่องจุดแต่ละจุดของสัตว์ป่าในแต่ละ wave เรื่องเวลาการออกของสัตว์ป่าครับเดี๋ยวผมค่อยเอาคลิปเนี้ยไปแปะลิงก์ด้านล่าง <coughs> โอเคครับตัวละครต่อไปครับก็คือวิลเลียม เป็นตัวละครสายขว้าง ทำไมถึงในระดับที่เล่นยากสำหรับผู้เล่นใหม่ผมคิดว่า เรื่องด้วยที่มาร์ทอ่ะ เรื่องด้วยที่มาร์ทของในระดับท้ายเกมอ่ะมันอาจจะตามผู้เล่นใหม่ไปซะมันอาจจะตาม ตัวละคร พวก damage ไปเยอะอยู่นะเรื่อง damage สุดแค่ 49.7 อ่ะ แต่ก่อก็โอเคนะ 54 จุดนี่ 54.8 แต่ ตัวละครวิลเลียมอ่ะมันเน้น damage ที่ stamina ยิ่งคุณมี stamina เยอะยิ่ง damage โคตรจะเยอะคุณดูนะครับนี่ <coughs> เมื่อเปิดใช้งาน skill อ่ะแล้วทำงานเว้ยในขณะที่ตาม stamina ของวิลเลียมอ่ะ stamina ของวิลเลียมถ้าหากมี0ถึง100อ่ะโจมตีปกติลดลง stamina ฝ่ายตรงข้าม15แล้วก็ถ้าหากมี stamina 100ถึง150อ่ะเมื่อคุณโจมตีอ่ะจะเพิ่ม จำนวน damage คือบวก7ถ้าคุณมี stamina 101ถึง200อ่ะตีปกติอ่ะ จะได้รับดูดเลือดอ่ะ ตามเปอร์เซ็นต์เลยคือดูดเลือด 15% เลยนะครับ <coughs> ถ้าคุณมี stamina 200 ขึ้นไปอ่ะตีปกติจอก่อ 15% นั่นก็แสดงว่าตัววิลเลียมอ่ะต้องเน้น stamina ถ้าหากคุณไม่มี stamina damage มันไม่ออกนะผมบอกไว้ก่อน <laughs> มันเล่นยากมากเลยนะถ้า damage 100โอเคอยู่ผมเพิ่ม damage 7อ่ะ <coughs> damage อ่ะมันจะ ทับกันหรือเปล่าผมว่าทับ ก็คือมันทับเรื่อยๆนะครับก็คือถ้าหากคุณ200อ่ะสมมุติคุณมี stamina 200ปุ๊บมีจอคอ15ดูดเลือด15 damage บวก7แล้วก็ลดฝ่ายตรงข้ามอีก15ประมาณนี้ถ้าหากคุณมีแค่0ถึง100 stamina คุณก็ได้แค่ตีแค่ลด stamina เขาอะ Breaking Ball คือมันใช้ skill ครั้งเดียวนะครับ cooldown 40วิ แล้วก็มี skill ติดตัวตรงที่เดินครบ9ครั้งฟื้นฟู stamina 7หน่วย ที่แต่ก่อนอ่ะมันฟื้นฟูเดิน 7ครั้งอ่ะอันนี้ปรับ nerf ให้มันเดิน9ครั้งให้มันเยอะขึ้น ตัวละครวิลเลียมเลยจัดว่าอยู่ใน rank ถือว่าอาจจะมีคนเล่นน้อยครับ แต่ว่าเล่นได้ครับ แต่ว่าต้องคำนวณเรื่อง stamina ให้ดี ถ้าคุณไม่มี stamina พอ damage อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หรืออาจจะใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพของวิลเลียมนะครับ และเป็นตัวละครเดียวนะครับที่ stamina ที่โคตรโคตรจะเยอะ ถือว่าจัดว่าเป็นตัวละครที่โคตรจะเยอะเลย 259 ตัวละครที่ stamina โคตรเยอะเลยครับ <coughs> โอเค ตัวละครสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า JP ตัวละคร JP นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเล่นไม้ปกติก็ได้ damage ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ เนี่ยครับ damage มันอยู่ที่ 54.8 เลย ไม่น่าเกลียดนะ ผมว่าเล่นได้ JP อ่ะ แต่ว่าค่าก่อมันจะต่ำไปหน่อยก็เถอะ ผมค่าก่อมันสุดแค่ 46 แต่ damage ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่เหมาะสำหรับคนที่เล่นสาย hack สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะที่จะมากลับไปเล่น JP อ่ะผมแนะนำว่า เล่นได้ครับ แต่ว่าคุณต้องรู้จุดในการ craft ของ สาย hack ให้ดี ถ้าคุณจะเล่นสาย hack นะ เพราะว่า skill ของ JP อ่ะ hack 100% ก็คือเปิดคอมได้ 100% คือตัวเองไม่ตายหาแน่นอนเลย โอกาสเปิดคอมอ่ะบางทีอ่ะมีโอกาส 50-50 อ่ะมีโอกาสเปิดแล้วตาย ถ้าไม่ใช่ JP นะครับ ส่วน skill ต่อไปก็คือใช้งานอินฟราเรดก็คือในระยะเวลาที่ระบุไว้นะครับของ JP อ่ะ จะแจ้งเตือนว่าผู้เล่นอ่ะว่ามีเข้ามาหรือเปล่า กดปุ๊บถ้ามีผู้เล่นเข้ามา มันจะมีโชว์ขึ้นในตรงข้อความนะว่ามีผู้เล่นเข้ามา คล้ายๆมันกับตัวสแกนของทักษะพิเศษ กล้องครับ นี่ครับ คล้ายๆกับ skill ทักษะพิเศษของ skill สอดส่องนั่นเอง <coughs> แต่มันแค่ต่างจากของ พวก JP ตรงที่มันจะบอกระบุตรงที่ใต้ข้อความ แล้วก็จะลดโอกาสการเจอลง 30% แต่ว่าใช้กับ skill ศูนย์วิจัยไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นศูนย์วิจัยมันจะไม่ลดนะครับ มันจะหาปกติเลย มันจะไม่ลดนั่นเอง เพราะว่าบอกว่ายกเว้นในศูนย์วิจัยเท่านั้น โอเค <coughs> ก็ผมก็ขอจบ เกี่ยวกับการนำเสนอของ ตัวละครราคา 7,000 เท่านี้นะครับ ส่วนตัวละครอายานะครับ ก็จะรอวันที่ 21 เดือนนี้นะครับ ในการที่มันจะลดราคาเหลือ 7,000 นั่นเอง อันนี้คือตารางที่ผมจัดมานะครับบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์มาบอกผมกันได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ อันนี้คือโดยรวมส่วนตัวผมนะ ก็คือแบบราคา 7,000 ก็ตัวละครผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้หมดแหละครับ เพียงแต่แล้วแต่ตามสถานการณ์ของผู้เล่นอ่ะ ที่จริงทุกตัวละครของผู้เล่นผมว่าผู้เล่นใหม่น่าจะเล่นได้หมดนะ แต่ว่าถ้าเราจะเล่นแบบง่ายๆในราคาถูกและย่อมเยาอ่ะ ผมก็จัด tier ไว้ให้ละ แต่ถ้าหากคุณอาจจะไม่ถูกใจ tier ที่ผมจัดก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะ ผมก็จะ พิจารณาแล้วก็ลองคลิปกลับไปแก้ไขดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ได้นะ ในการที่จะเลือกซื้อตัวละครอ่ะ <coughs> หรืออยากให้ผมทำเพิ่มคลิปอะไรอีกก็บอกกันได้นะครับ หรือจะให้ผมทำคลิปบอกราคาพวกไอ้21,000ก็ได้21,500ก็ได้ หรือทำทั้งหมดทีเดียวก็ได้นะครับ ลองคอมเมนต์บอกผมได้ <laughs> หรือ ผมอาจจะมีขัดข้องเรื่องการพูดอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ ดูแบบเหมือนติดอ่างนะผมอะโอเค ขอโทษด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ โชคดีครับ